สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิทำมาหากินช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิงสำหรับคลิปนี้ลุงศักดิสิมาสปอยหนังเรื่องบิ๊กอยากโตก็ได้โตเรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับเรื่องราวของเด็กน้อยที่อยากโตเป็นผู้ใหญ่ได้ไปขอพรกับตู้พ่อมดและเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาแล้ว พบว่าตัวเองโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแทนที่เขาสิดีใจกลับพบว่าการเป็นผู้ใหญ่มันบ่ได้ง่ายคือคิดและบ่ฮู้ว่างานนี้เขาสิกลับมาเป็นเด็กน้อยคือเก่าบ่ในหนังเรื่องนี้ในหนังเรื่องบิ๊กอยากโตก็ได้โตแรกเรื่องเปิดเรื่องขึ้นมาก็สิได้พบจอร์จเด็กน้อยวัย13 ปีซึ่งเขาเองมักเล่นวิดีโอเกมเป็นชีวิตจิตใจและจอร์จก็มีหมู่สนิทชื่อว่าบิลลี่ในแต่ละคืนเขาก็ต้องพูดคุยกันผ่านวิทยุสื่อสารแทบทุกคืนซึ่งบ้านของเขาก็อยู่ใกล้กันนั่นเองหลายมื้อต่อมาพ่อแม่ของจอร์จก็พาจอร์จไปเที่ยวสวนสนุกซึ่งจอร์จก็บ่กล้าไปเล่นเครื่องเล่นที่หวาดเสียวแต่พอไปเห็นสาวๆอยู่บนเครื่องเล่นจอร์จก็เปลี่ยนใจขึ้นมาในทันทีทันใด แต่ก็ต้องผิดหวังเมื่อสาวๆที่จอร์จเพ่งเล็งไว้อยู่มากับหนุ่มหล่อผู้ใหญ่จอร์จก็ผิดหวังอย่างหนักได้ย่างออกไปนอกงานบังเอิญไปเจอตู้ขอพรพ่อมดและจอร์จเองก็ลองขอพรโดยหยอดเหรียญไปที่ปากตู้พ่อมดพอตู้รับเหรียญแล้วก็แสดงว่าเริ่มขอพรได้แล้วจอร์จก็ขอพรให้ได้เป็นผู้ใหญ่และมีการ์ดใบหนึ่งตอบรับออกมาบอกว่าได้รับพรของจอร์จแล้วที่น่าตกใจไปกว่าหันปรากฏว่าตู้บ่มีหม่องเสียบปลั๊กบ่มีไฟฟ้าจอร์จก็ตกใจได้แล่นกลับบ้านไปและที่ตกใจไปกว่านั้นเมื่อตื่นขึ้นมาตอนเช้าเมื่อจอร์จเข้าห้องน้ำแนมไปที่ตู้กระจก ปรากฏว่ารูปร่างหน้าตาเขาเป็นผู้ใหญ่วัย30 ปีแต่ก็ยังบ่เชื่อเจ้าของแต่พยายามลูบคลำอวัยวะของเจ้าของปรากฏว่าได้เป็นผู้ใหญ่แล้วจอร์จก็จึงย่องไปที่ตู้เสื้อผ้าของพ่อใส่เสื้อผ้าฟ้าวกลับไปหม่องสวนสนุกเมื่อค่ำคืนที่เขาไปมาแต่ปรากฏว่าสวนสนุกได้เลิกไปแล้วและจอร์จได้กลับมาหาแม่เว้าเรื่องราวให้แม่ฟังพร้อมทั้งเอาประวัติให้แม่เบิ่ง แต่แม่ของจอร์จก็บ่เชื่อเข้าใจว่าเป็นคนแปลกหน้าที่ลักพา ลูกชายของตัวเองไปและพร้อมกันนั้นได้โทรหาตำรวจจอร์จตกใจเฮ็ดหยังบ่ถูกจึงไปหาบิลลี่ที่เป็นเพื่อนฮักกันแต่บิลลี่ก็ยังบ่เชื่อเข้าใจว่าจอร์จเป็นคนแปลกหน้าที่แอบอ้างเป็นจอร์จแต่พระเอกของเฮาก็ได้ร้องเพลงประจำแก๊งที่ได้ร้องเป็นประจำให้บิลลี่ฟังบิลลี่จึงเชื่อว่าจอร์จก็คือจอร์จที่กลายเป็นผู้ใหญ่ในตอนนี้และบิลลี่ก็แนะนำให้จอร์จหนีเข้าไป หลบซ่อนตัวในเมืองจักคราวก่อนและตามหาตู้ขอพรเพื่อขอพรกลับมาเป็นเด็กคือเก่าและมื้อนั้นจอดกับบิลลี่ก็ไปหาห้องพักให้จอดเพื่อใช้เป็นที่พักระหว่างที่ตามหาตู้พ่อมดแต่บิลลี่ก็อยู่กับจอดบ่ได้ต้องฟ้าวกลับบ้านก่อนสิค่ำและคืนนั้นเอง จอดก็นอนผู้เดียวและก็ได้ฮ้องไห้หาแม่ทั้งคืนข้างห้องก็มีเสียงทะเลาะกันของเพื่อนบ้านจนตื่นมาตอนเช้าบิลลี่ก็มาหาจอดอยู่ที่ที่พักและไปที่ศูนย์ข้อมูลเพื่อหาว่าสวนสนุกที่มีตู้พ่อมดตอนนี้ไปอยู่ไสทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ขอสืบค้นข้อมูลแต่ต้องใช้เวลาประมาณ6อาทิตย์จังสิฮู้ว่าตู้ขอพรไปอยู่ไสและระหว่างนี้ บิลลี่ก็แนะนำให้จอดไปหางานทำช่วงที่รอไปขอคำอธิษฐานกลับคืนมาเป็นเด็กและไปสืบค้นข้อมูลอยู่ในหนังสือที่ประกาศหางานปรากฏว่าไปพ้องานหนึ่งที่รับสมัครเจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์ในบริษัทของเล่นและมื้อต่อมาจอดก็แต่งตัวเป็นผู้ใหญ่ไปสัมภาษณ์เข้าไปสมัครงานโดยจอดไปขี้ตั๋วกับผู้สัมภาษณ์บอกว่าตัวเองผ่านงานมา4ปีแล้วและพร้อมสิทำงานได้ทันทีคนสัมภาษณ์งานก็เชื่อจอดรับสมัครจอดเข้ามาทำงานมื้อต่อมาจอดก็เข้าไปทำงานที่บริษัทเฮ็ดของเล่นด้วยความชำนาญของจอดที่เคยเล่นเกมในคอมพิวเตอร์จึงเฮ็ดงานได้เร็วกว่าผู้ร่วมงานคนอื่นโดยเฉพาะพ่อที่เป็นคนงานเก่าและพ่อก็พยายามจีบเพื่อนร่วมงานอีกผู้หนึ่งที่เป็นสาวสวยชื่อว่าซูซานและด้วยความเป็นเด็กของจอดจึงเฮ็ดให้ซุ่มซ่ามย่างไปชนกับเจ้าของบริษัทจนเอกสารกระจุยกระจายแต่ด้วยความที่เจ้าของบริษัทเห็น ความขยันขันแข็งของจอดจึงบ่ได้โกรธบ่ได้เครียดหยังและเมื่อมีโอกาสพรก็คิดถึงพ่อถึงแม่ ก็โทรไปหาแม่และร้องเพลงและก็ตั๋วแม่บอกว่า ตอนนี้จอดอยู่กับเจ้าของบ่ต้องห่วงดูแลจอดอย่างดีและได้ร้องเพลงที่แม่เคยร้องกล่อมให้แม่ฟังและต่อมา1อาทิตย์จอดก็ได้ค่าแรงจากการทำงานเป็นเช็คจอดก็ดีใจหลายแม้ค่าแรงสิน้อยกว่า พนักงานคนอื่นแต่เป็นค่าแรงครั้งแรกที่ได้จากการทำงานเมื่อจอดเห็นเช็คแล้วขึ้นเงินแล้วก็ดีใจทั้งเฮทั้งเต้นดีใจอยู่ผู้เดียวและจอดกับบิลลี่ก็ได้ไปขึ้นเงินและพากันไปเล่นของเล่นฉลองกันอย่างสนุกสนานอย่างหนำใจและคืนนั้นเองจอดก็ปวดท้องอย่างหนักจึงโทรไปหาพ่อบอกว่าเป็นผู้สำรวจผู้ใช้ยาและถามพ่อว่า ยาที่เด็กอายุ13ขวบปวดท้องต้องกินยาหยังพ่อได้ยินเสียงพ่อแล้วจอดก็คิดถึงพ่อแทบขาดใจ แต่ก็ยังเฮ็ดหยังบ่ได้และหลังจากนั้นจอดก็ไปเช่าอพาร์ตเมนต์ใหม่ renovate คล้ายๆร้านของเล่นเฮ็ดให้หมู่ๆที่เขามาเยี่ยมจอดเล่นกันด้วยความสนุกสนานตามวัยของเขานั่นล่ะและมื้อหนึ่งจอดก็ได้ไปเล่นของเล่นและเล่นด้วยความสนุกสนานแบบสะใจบ่สนใจหยังทั้งนั้นถึงร่างกายเป็นผู้ใหญ่แต่ใจก็ยังเด็กอยู่และมื้อนั้นเจ้าของบริษัทของเล่นที่จอดทำงานอยู่ ก็เข้ามาทักทายจอดสิเล่นของเล่นอยู่จอดก็ตกใจแอบเป็นผู้ใหญ่แทบบ่ทันและเจ้านายของจอดก็ชวนจอดย่างคุยงานกันไปพอมาเห็นเครื่องเล่นที่เป็นโน้ตดนตรีจอดก็แล่นขึ้นไปเล่นของเล่นเจ้านายเห็นแบบนั้นก็ขึ้นไปเล่นของเล่นนำแบบสนุกสนานพอหลังจากมื้อนั้น เจ้านายของจอดก็แต่งตั้งให้จอดเป็นรองประธานฝ่ายผลิตของเล่นซึ่งพ่อที่เป็นคนเก่าๆที่อยู่บริษัทนี้มาโดนก็บ่พอใจพอจอดเข้ามาบ่ถึงอาทิตย์แต่ตำแหน่งสูงกว่าพ่อที่ทำงานมาโดนซึ่งต่อมาบิลลี่ได้เข้ามาที่ทำงานของจอดจอดก็บอกให้ฟังว่างานของจอดสบายๆแค่เล่นของเล่นหาจุดบกพร่องหม่องใดมาปรับปรุง และค่าจ้างก็สูงและมื้อต่อมามีการประชุมพนักงานในบริษัทพ่อก็เสนอโปรเจกต์แปลงร่างตึกให้เป็นหุ่นยนต์แต่ว่าจอดก็คัดค้านขึ้นมาทันทีบอกว่าน่าสิแปลงร่างจากตึกเป็นสัตว์ประหลาดและคณะกรรมการในบริษัทก็เห็นด้วยกับจอดซึ่งสร้างความบ่พอใจแก่พ่ออย่างหลายและจอดก็เขียนจดหมายฝากให้บิลลี่ไปส่งจดหมายถึงแม่และในงานเลี้ยงสังสรรค์มื้อหนึ่งในงานของบริษัทซูซานซึ่งเบื่อบรรยากาศในงานที่มีแต่การพูดคุยเรื่องงานกันก็เข้ามาหาจอดและชวนกินปลาคาเวียร์ซึ่งจอดก็บ่ถนัดแทบสิอ้วกออกมาและซูซานก็ชวนจอดไปนั่งรถเล่นจอดเองซึ่งเป็นเด็กน้อยบ่เคยนั่งรถที่หรูแบบนั้นก็งัดนั่นงัดนี่แต่บังเอิญรถที่ซูซานพาไปนั่งเล่นผ่านอพาร์ตเมนต์ของจอดพอดีจอดจึงชวนซูซานเข้าไปเล่นในห้องซูซานก็เฮ็ดโตบ่ถูกเข้าใจว่าจอดสิคิดไปเป็นอย่างอื่นแต่พอเข้ามาในห้องก็เป็นการไปเล่นของเล่นกันจริงๆและเล่นกันด้วยความสนุกสนานและคืนนั้นเองซูซานก็ได้พักที่ห้องของจอดจอดก็ส่งแหวนบอกว่าหลับฝันดีสร้างความประทับใจให้กับซูซานถึงการเห็นความเป็นสุภาพบุรุษของจอดนั่นเองและพ่อที่แอบมักกับซูซานอยู่แล้วเห็นความสนิทสนมของจอดกับซูซานก็ยิ่งเฮ็ดให้บ่พอใจและมีมื้อหนึ่งที่พ่อชวนจอดไปเล่นกีฬาและเฮ็ดให้จอดได้รับบาดเจ็บเมื่อซูซานเห็นจังสั่นจึงเข้ามาเฮ็ดแผลให้จอดและบอกจอดว่าพ่อบ่มักให้ไผเกินหน้าเกินตาเห็นคนอื่นเป็นศัตรูไปเบิดฟังแบบนั้นแล้วจอดจึงถามกับซูซานว่าเป็นหยังซูซานคือต่างกับคนอื่นและจอดสัมผัสได้ได้ยินจังสั่นแล้วซูซานจึงเข้าไปหอมแก้มจอดเทื่อหนึ่งและหลังจากมื้อนั้นซูซานก็ทนความหึงหวงของพ่อบ่ไหวได้ขอเลิกกับพ่อไปก่อนจะบอกว่าจอดเป็นผู้ใหญ่กว่าพ่อทุกอย่างบิลลี่ซึ่งจำวันเกิดของจอดได้เข้ามา อวยพรให้จอดแต่จอดเองก็บ่มีเวลามีนัดออกเดทกับซูซานโดยงานนั้นก็มีตู้ขอพรแต่จอดก็บ่ได้สังเกตและบ่ได้สนใจและตั้งแต่มื้อนั้นมาจอดกับซูซานก็กลายเป็นแฟนกันซึ่งเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วจริงๆจนทำให้บ่มีเวลากับวิลลี่และต่อมาวิลลี่ก็ได้รับจดหมายตอบกลับมาถึงสวนสนุกที่เขาไปจัดแสดงและมีตู้ขอพรพ่อมดเขาดีใจจึงรีบไปหาจอดแต่จอดกับคุยแต่เรื่องงานบ่ได้มีเวลาสนใจจนเฮ็ดให้วิลลี่น้อยใจเพราะมัวแต่จูจีกับแฟนและตอนนี้จอดก็เป็นผู้ใหญ่บ้างานกันไปแล้วคิดแต่โปรเจกต์ซูซานเองก็น้อยใจคิดว่าจอดบ่มักเธอแต่จอดเมื่อรับรู้แบบนั้นก็คิดว่าเป็นเรื่องตลกและมื้อต่อมาวิลลี่ที่ติดต่อกับจอดบ่ได้ก็มาหาจอดที่ออฟฟิศเพื่อเอาข้อมูลสวนสนุกมาให้กับจอดซึ่งจอดก็บ่ได้สนใจในสิ่งที่บิลลี่เว้าและบิลลี่ก็เครียดและบอกว่าจอดบ่แม่นผู้ใหญ่อีหลี
หลังจากได้ที่อยู่มาแล้วจอดจึงเดินทางไปตู้ขอพรพ่อมด ซึ่งบิลลี่ที่เห็นจั่งซั้นก็ดีใจและซูซานเองก็แอบตามไปพอมาฮอดตู้จอดก็ถอดปลั๊กทุบๆๆเพื่อให้ตู้เปิดขึ้นมาปรากฏว่าตู้ก็เปิดขึ้นมา
เพื่อขอกลับมาเป็นเด็กคือเก่า
ซูซานซึ่งตามไปตอนนี้ก็ตามไปบ่ทันแล้วจากนั้นซูซานก็เดินทางไปส่งจอดที่บ้านของจอดพอสิจากกันจริงๆซูซานกับจอดก็เริ่มเศร้าซูซานซึ่งเชื่อเรื่องนี้แล้วสิคิดถึงจอดและเรื่องราวที่ผ่านมาตลอดไปจอดก็สัญญาว่าสิบ่ลืมซูซานคือกันพอลงจากรถไปที่เรียบร้อยแล้วจอดก็หันมายิ้มให้ซูซานซึ่งตอนนี้ร่างกายเขากลับมาเป็นเด็กคือเก่าแล้วและจอดก็กลับมาเป็นหมู่กับบิลลี่คือเก่าซึ่งหนังเรื่องนี้ก็จบโดยจอดก็ได้กลับเข้าไปบ้านและมีครอบครัวอบอุ่นกับพ่อกับแม่ในวัย 13 ปีคือเก่าก็เป็นการสปอยหนังเรื่อง big อยากโตก็ได้โตผิดพลาดจังใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยใครมีความคิดเห็นเป็นจังไดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ